นายพีรพัฒน์ มั่งคั่ง ผู้อำนวยการสำนักบริการวิชาการมหาวิทยาลัยบูรพา คว้ารางวัลกินรีทองคำประจำปี 2565 สาขาองค์กรสาธารณประโยชน์ต่อสังคมดีเด่น เมื่อวันที่ 27 พฤศจิกายนที่ผ่านมา โครงการปณิธานความดีเพื่อแผ่นดินพ่อ จัดพิธีมอบรางวัลสุดยิ่งใหญ่แห่งปี กินรีทองคำ ประจำปีพุทธศักราช 2565 สาขาองค์กรสาธารณประโยชน์ต่อสังคมดีเด่น เพื่อมอบให้แก่บุคคลองค์กรนักธุรกิจนักบริหารที่ประสบความสำเร็จในการดำเนินกิจการนั้นๆ ภายใต้คุณธรรม จริยธรรมอันดี และก่อให้เกิดประโยชน์แก่สังคม และประเทศชาติอย่างยั่งยืน โดยมีพลเอกหม่อมเจ้าจุลเจิมยุคลให้เกียรติเป็นประธานในพิธีมอบรางวัลดังกล่าว ณ ศูนย์ประชุมสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์
นายพีรพัฒน์ มั่งคั่งนะครับผู้อำนวยการสำนักบริการวิชาการมหาวิทยาลัยบูรพานะครับผมการรับรางวัลในครั้งนี้นะครับก็ต้องขอบคุณคณะกรรมการพิจารณานะครับที่ได้เห็นคุณค่าคนทำงานอยู่เบื้องหลังนะครับในสาขาองค์กรสาธารณประโยชน์นะครับมหาวิทยาลัยบูรพาเราเนี่ยนโยบายของสภามหาวิทยาลัยเองท่านอธิการบดีเองเนี่ยก็ได้ความสำคัญกับชุมชนนะครับแล้วก็ท้องถิ่นนะครับที่ผ่านมาเองเนี่ยเราทำงานเบื้องหลังหลายชิ้นนะครับแล้วก็ได้รับการ พิจารณานะครับในการยกย่องหลายรางวัลด้วยกันนะครับในปีนี้นะครับก็เป็นปีหนึ่งที่เรามีส่วนในการทำกิจกรรมเพื่อสังคมนะครับไม่ว่าจะเป็นการระดมทุนเพื่อการบริจาคให้กับชาวเขานะครับทางภาคเหนือนะครับแล้วก็เป็นกิจกรรมในเรื่องของการสาธารณประโยชน์นะครับเกี่ยวกับการสร้างอาชีพให้กับชุมชนนะครับหรือแม้กระทั่งการจัดตั้งกองทุนเพื่อคนพิการนะครับหลายๆกิจกรรมเนี่ยเราทำงานเบื้องหลังโดยที่ไม่ได้ทำ PR นะครับแต่คณะกรรมการชุดนี้ ก็พิจารณานะครับให้องค์กรของเราเนี่ยคือสำนักบริการวิชาการมหาวิทยาลัยบูรพาเนี่ยได้รับรางวัลในครั้งนี้นะครับผมเชื่อว่ารางวัลไม่ใช่สิ่งสำคัญนะครับแต่สิ่งที่เราได้ในวันนี้คือการที่สังคมให้คุณค่าเรานะครับเราเชื่อว่าการทำงานของเราเนี่ยจะมีประโยชน์มากขึ้นนะครับแล้วก็จะเป็นกำลังใจให้กับคนทำงานให้กับผู้บริหารและบุคลากรของเราทุกคนนะตัวนะครับก็ต้องรู้สึกดีใจนะครับเพราะเนื่องจากว่าหลายโครงการเนี่ยเราไม่ได้ประชาสัมพันธ์นะครับไม่ได้ออกสื่อนะครับเพราะเห็นว่าเป็นการทำงานเพื่อเบื้องหลังนะครับที่ผ่านมาเนี่ยหลายๆครั้งเองเนี่ยเราทำงานต่างๆเราไม่ได้เน้น PR เน้นเพื่อให้ประชาชนได้รับประโยชน์จริงๆนะครับก็ต้องขอบคุณที่กรรมการได้เห็นคุณค่าคนทำงานนะครับจนส่งผลให้ผู้บริหารบุคลากรของเราเนี่ยมีกำลังใจมากขึ้นในการที่จะทำองค์กรของเราให้เป็นองค์กรสาธารณประโยชน์เพื่อสังคมจริงๆครับผมการรับรางวัลถ้าเป็นสาขานี้นะครับเป็นสาขาครั้งแรกนะครับผมที่ในนามขององค์กรนะครับก็ต้องขอบคุณทางคณะกรรมการนะครับที่เล็งเห็นทั้งบุคคลและองค์กรเนี่ยมีส่วนในการที่จะสนับสนุนสังคมนะครับเพราะเราเชื่อว่าปรัชญาในการทำงานของเราเนี่ยเราเชื่อว่าองค์กรที่ดีก็คือทุกคนต้องทำตัวให้เป็นประโยชน์นะครับทำตัวให้เป็นส่วนรวมนะครับก็คือ ทำประโยชน์ให้กับส่วนรวมมากที่สุดนะครับแล้วเราเองก็มีวัฒนธรรมขององค์กรเองเนี่ยส่งเสริมวัฒนธรรมแห่งการให้นะครับคือให้สิ่งดีๆกับสังคมนะครับเพราะเราเชื่อว่าถ้าเราให้สิ่งดีกับสังคมเนี่ยในวันหนึ่งสังคมก็จะน่าอยู่ขึ้นนะครับก็เลยเป็นที่มาของ การรับรางวัลที่นี้ส่วนหนึ่งก็มาจากบุคลากรกับผู้บริหารเนี่ยมีส่วนในการที่สนับสนุนนโยบายตรงนี้ด้วยครับตั้งใจให้กับคนทำงานเบื้องหลังนะครับในงานสาธารณประโยชน์นะครับผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยทำงานอย่างตั้งใจนะครับแล้วก็ไม่ได้หวังรางวัลนะครับเราหวังอย่างหนึ่งเหมือนกันก็คือให้สังคมเนี่ยมันน่าอยู่มากขึ้นแล้วก็คนที่ลำบากเนี่ยได้รับการช่วยเหลือมากขึ้นนะครับหรือแม้กระทั่งเราใช้ทักษะของเราในการที่ส่งเสริมคนให้มีอาชีพมากขึ้นเนี่ยผมก็ขอเป็นกำลังใจให้กับคนทำงานเหล่านี้นะครับและเชื่อว่า ไม่ว่าเราจะได้รับรางวัลหรือไม่รับรางวัลก็ตามเนี่ยการทำงานของเราก็ยังเป็นประโยชน์ต่อสังคมต่อไปนะครับก็ต้องขอบพระคุณครับ